สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยานะครับพศก็ยังเป็น หกแปด กันอยู่นะครับ ก็มานำเสนอขายรถพ่วงแม่ลูกนะครับ Isuzu สามร้อยหกสิบ แรงม้า เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เป็นรถที่จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ สำหรับพ่วงนี้นะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สภาพยางโดยรวมก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวแม่เปลี่ยนยางใหม่นะครับ แปดล้อหลังเป็นยางใหม่นะครับ นี่เลยครับสภาพเครื่องสวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีเปียกกันเลยนะครับ เครื่องไม่ไม่มีโดนเปิดโดนแกะมาก่อนเลยครับ สภาพสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ ตัวลูกพ่วงก็ยาวกันอยู่ที่หกเมตรแปดสิบนะครับ สภาพยางยังใช้งานกันได้อีกนานนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆกันแบบนี้เลยครับ พร้อมใช้ แม่ลูกพื้นเป็นสเตนเลสนะครับ สำหรับพวกนี้ก็ใส่ของกันได้อยู่ที่ สามสิบสอง ตันห้าร้อยนะครับ แม่ลูก ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ รถเบานะครับ สนใจจะ รับไปใช้งานก็โทรทักทายกันมานะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอก็ได้นะครับ หรือจะโทรทักทายกันมาเบอร์โทรศัพท์ก็มีแปะอยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็จะมานำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับสำหรับ เครื่องจักรหนักลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรถบรรทุก สิบ ล้อ หก ล้อ รถพ่วงนะครับ ชนิดต่างๆ ก็มานำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าคลิปนี้ยังไม่ตรงสายงานของท่านนะครับ หรือยังไม่ถูกใจอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพโดยรวมคือพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ เป็นรถที่ยังอยู่กับไซต์งานอยู่นะครับ ยังไม่ได้เข้าไปที่เต็นท์นะครับ สนใจจะมาชมรถก็โทรทักทายนัดวันเวลากันมานะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้ ตัวลูกพ่วงกระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรแปดสิบนะครับ นี่เลยครับ ช่วงล่างสวยๆ สภาพยางใหม่ๆนะครับ พร้อมใช้ราคาไม่ถึง สองล้านบาท เป็นรถที่จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ ใช้งานมาแค่ ห้าแสน กว่ากิโลเมตรเองนะครับ ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์เลยนะครับ สำหรับ Isuzu สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับ สภาพเดิมๆหมดทุกจุดทุกส่วนกันเลยนะครับ พร้อมใช้กันเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ก่อนจะออกเดินทางก็โทรทักทายกันมาก่อนนะครับ สำหรับคลิปของผมที่นำเสนอไปทุกๆคลิปนะครับ รถจะอยู่ที่สุพรรณทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีออกนอกจากต่างจังหวัดนะครับ จะเป็นคลิปที่รถอยู่ในสุพรรณทั้งหมดนะครับ แจ้งให้คุณคุณท่านได้รับทราบนะครับ เผื่อท่านเดินทางผ่านไปมาบริเวณ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะ ผ่านมา ชมก็ โทรทักทายนัดเวลากันมานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเผื่อท่านนั้นเดินทางมาโดยที่ไม่โทรแจ้งล่วงหน้าบางครั้งก็อาจจะไม่เจอรถนะครับ เพราะรถยังวิ่งงานอยู่นะครับ ไม่ใช่รถที่เต็นท์ ที่จอดขายอยู่ครับ รถยังวิ่งงานอยู่ปกตินะครับ ก่อนจะมาชมก็ถ้าเป็นไปได้ก็โทรทักทายนัดวันเวลามานิดนึงนะครับ การันตีว่ารถสวยนะครับ ไม่มีสนิมกันเลยนะครับ ส่องให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ทุกจุดทุกส่วนนะครับ ลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์นะครับ ขอ ภาพถ่ายวิดีโอ เพิ่มเติมกันได้นะครับ อยากจะได้รายละเอียดอะไรที่มากกว่านี้นะครับ ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ พื้นแม่ลูกเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ต้องกลัวสนิมไม่เกิดสนิมแน่นอนนะครับ พื้นปูสแตนเลสเลยนะครับ ด้านในตัวกระบะก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ใส่ของได้ สามสิบสอง ตัน ห้าร้อย นะครับ แม่ลูก พร้อมใช้กันเลยนะครับ สวดทรงสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ ช่วงท้ายวิดีโอก็จะมีแจมมานิดหนึ่ง เป็นยี่ห้อสแกนเนียนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สแกนเนียนะครับ นี่นะครับ สามร้อยหกสิบ แรงม้า จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ สแกนเนียตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านหนึ่งท่านใดสนใจรายละเอียด โดยรวมไม่ว่าจะเป็นคันสแกนเนียหรือคันอิซูซุนะครับ ก็โทรทักทายกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ